อีกแล้ว
ไปยัง
ผู้ใดน่ะ
โอ้ยว้าย
สวัสดี
พี่เอ็มครับไป
สาวน้อย
พี่เอ็มเป็นอะไรไหมพี่เอ็ม
โอ้โห
มีคนที่รถน่ะ
มีอยู่เดี๋ยวอันเพิ่นคุยโทรศัพท์กัน
แล้วเราก็ขี่รถไปกับพี่นัทเลย บ้านเรียน
นะ
ไม่อยู่ไหนนะ
บะ
เออ
น้าต่ายเพิ่นไปนู่นไปอัน
เห็นไหม
ไป
เจ้า
พาลูกไปสอบ เพิ่นคุยโทรศัพท์อยู่แป๊บ
ไป ไปแล้ว เรียกกูขับเขาไปไลฟ์ดีกว่า
หลาย
เอายังก็เนี่ย
บ่
จะบอกหุ้งกันปะ
เอาแต่บักฮวง
เอาหนารถมอเตอร์ไซค์
เอา
ไป ขึ้นรถ
เดี๋ยวรอป้านัทคุยโทรศัพท์อยู่แป๊บ
เอาไปคุยกัน
แป๊บนึง นี่เรามาบุกบ้านสาวน้อย
ค่ะเตรียมพร้อมแล้วค่ะ
เตรียมพร้อมแล้วเนี่ย
ชุดลอยน้ำชุดลำลองมีอยู่ แต่พี่ดำเป็นผู้สว่างวันเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ นอนเตือน
ยังมึงถือบังคับป่ะ
ไปอุ้มเอาเลย คันบ่ลูกก็ไปอุ้มเอาข้าบนนอนเลย
เห็นปะคืออุ้มบ่เนี่ย
ที่บ้านไหม มันเกิดอะไร
อืม
มีศาสตร์ปะ
สารนี่มีเอาไปพื้นก็ได้มีบ่
มาขโมย
เอามาใส่อันไปพื้นหนึ่งบรรทัดได้นอนเหยียบแข้งเหยียบขา เราจะไปกินข้าวป่า
เห็นอย่างนั้น
มันออกหน่วยไปเนี่ย
ออกแล้วพี่แม่
อยู่บ้าน
ครับมัน ออกมาใกล้กระสอบจริงนะ
บ่นี่เด้หน่วยหน่อยมันเนี่ย
ครับ
ออกอยู่ตัวเนี่ย เออมีหน่วยพร้อมโอ้ หน่วยกำลังออก อยู่บ้านแต่แด่ๆแล้ว
ไป
เออ สองต้นที่หายไปไหม บ่ค่อยได้อยู่บ้านเพิ่นเลยแต่แด่ๆเลย
มันต้องแบบนี้เลย มาตลอด
แม่น
แล้วจะไปทางไหนก็ไม่ได้
เอาไป นอนเล่นน้ำมัน
เดี๋ยวพี่ดำเห็นอย่างนี้สิเอานะ เอาไปเก็บกินทุกมือกัน
เอาไง เอารถ
อันนี้
พี่ดำกำลังสงสัยเตี๋ย
มันแยก ผมก็ปลูกอยู่ข้างทางน้ำ
เอ้า ที่มันกินได้เหรอเตี๋ย
เอา
ชิมเบิ่งซื่อๆครับมันสิส้ม
อาที่เบิ่ง
นี่ได้ยังไง
เอา
เดี๋ยวเพิ่งทำ
ให้มันสุกก่อนจงไว้มันสุกกะ เนี่ย
มันส้มเหรอ
มันทุกคนละไก่
ต้มแล้วเนาะ
ได้ต่อกินทุกมือมันก็ได้บัวใหญ่
คือบ่ขึ้นข้างไปสูงๆเลย
มันบ่มีหยัง
เฮ็ดห่าไหนมันก็ได้
ห่างมันแห้ง
โอ้
อยู่จังซี่มันสิแล้วบัว
มัน
ต้องขึ้นแล้วเช็คขึ้นแล้ว
มันต้องพีเบิ่งเด้อพี่จับเลย อันเทียมเครื่องอยู่ข้างล่าง
มันไปรีทั้งไหนเจ้
งั้น
มันธรรมดา มันสียาวเลยมันเป็นในห้าโค้ง มันแยกออก
ระหว่างรอพี่นัทเนาะ
แต่คันปลูกลงดินนี่มันสิแพร่หลายแล้วเขามันบ่นั่นเลย
ระหว่างรอพี่นัท คุยโทรศัพท์บนรถเราก็มาคุยกันเรื่องสตรอนะคะ
อืม อืมสตอสตอ
เดี๋ยวลูก
สตรอเบอรี่อ่ะ
นี่นะคะ ช่างดำสงสัยอะไรเกี่ยวกับสตอคะ
สงสัยอยากกิน
อ๋อ
อืมสงสัยอยาก
สงสัยอยากกิน
เพิ่นหาหน่วยนั่นน่ะ ว่านหาเพิ่นกินเป็นหน่วยหนึ่งเหรอ
นี่เด้พี่ดำนี่เด้อีกหน่อยนึง
ครับ
อืม
นี่เลย
ใช่
มันกินได้แล้วนะ
แต่ก่อนน่ะ
บ่
แต่ก่อนห้อยไว้นี่หัน
มันใบมันจิก
นี่แม่
มันแห้ง เดี๋ยวออกดี
มันแดงแล้วก้นมันแดงแล้วนะ
โอ้ยใส่สตอนะช่างดำนะคะโอ้ยเนาะ
ว่าเขาอยากสตอให้เนาะ คันบ่อยาก
หาพี่ดำ กินในเบิ่งจักบาทด้วย
เนาะกินมึงเนาะแซ่บว่ะ
สิสมป่ะเนี่ย
จริงๆน้อยใหญ่ก็ดีเลย
คันบ่อยากสตอนี่บ่กินได้นี่
เอ
อ้าว
สตอยังไงสตรอเบอรี่ได้เป็นสตอ
อ สตรอเบอรี่
สตอเมนเนี่ย
นั่นน่ะเพิ่นติดใจได้เอาอีกหน่วยหนึ่งเหรอ
ยังไง มันมีรสชาติยังไงคะ
หวานป่ะ
มันส้มส้ม ส้มส้มๆหน่อยเพราะว่ามันยังไม่สุก
ส้ม
อืม
เปรี้ยวเปรี้ยวเอาเปรี้ยวเนาะ
อันนี้แหละ
ใช่ค่ะ
<laughs> เอาละตั้งนี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย